ค่ะเล่า moment นั้นให้ฟังหน่อย
โหจะบอกว่าพี่แจ็คสันหวังนะคือแบบหลาย ๆ คนที่เราเห็นแบบดังๆอ่ะ โดยเฉพาะพี่แจ็คสันหวังล่าสุดก็คือเขาเป็นคนที่ humble แล้วก็น่ารักมากๆ คือแบบเป็นคนที่กันเองสุดๆ แล้วก็กวนๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใจดีมากเลยค่ะ เวลาเราไปแบบทำ collab วิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากเพลงใหม่ของเขา
ได้ไปเจอกันยังไงอะคะ
เออ
ไปเจอกันเพราะว่าไปอีเวนต์ด้วยกัน
อ่า
ใช่ แล้วก็เลยแบบได้เจอกันแล้วก็แบบแจมอะไรอย่างเงี้ยสนุก
วันนั้นก็คือมีอะไรบ้างเห็น Content ที่โพสไปหนึ่งคลิปคือเต้นๆกันใช่ไหม
เต้นค่ะ แล้วก็ได้โปรโมทเพลงให้พี่แจ็คสันหวังด้วย ใช่ สนุกมาก ซ้อมเต้น1 week ก่อนหน้านั้นเลย
มีอีกไหมที่เก็บไว้แบบเดี๋ยวโพสอะไรแบบนี้
ถ้าพี่แจ็คสันหวังน่าจะไม่มีแล้ว
มีแล้ว
คือแค่นั้นก็เยอะมากแล้วสำหรับเราเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเยอะมาก
อืมแต่
วันนั้นได้คุยอะไรกันบ้างคะประทับใจอะไรของเขาบ้าง
เขาเป็นคนที่ ทุกอย่าง เป๊ะมากแล้วก็ ทำงาน professional มากๆ แล้วในทางกลับกันก็ใจดีมากๆด้วย ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็เป็นซุปตาที่แบบ
humble humble ใจดีแล้วก็ไม่ถือตัวเลย แล้วก็ เขาได้บริจาคเรื่องของ earthquake ให้กับบ้านเราด้วย แต่เขาก็ไม่ได้แบบ mention หรือว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าพูดถึง เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำดีอะไรเรื่อยๆ ใช่ออนชอบตรงนี้แบบน่ารักอะแก
เออเขาต้องพูดเสียงสองกับเขาไหม
ตอนคุยกันคุยเรื่องอะไร
พูดสอนเขาพูดเตกี้ก็เจกี้อะไรอย่างเงี้ยพูดด้วยกันค่ะ
ต้อง อ่า แล้วเขาสงสัยว่าเอ้ยทำไมได้เสียง
ตอนแรกเขาแบบฮะ
หมายถึงว่าอะไร
ฮะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราได้คุยวันนั้นได้คุยเรื่องอะไรกันบ้างอะคะแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
วันนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมากค่ะ ก็คือถ่าย Content กัน แล้วก็คุยเกี่ยวกับโอเคเราก็คือพูด thank you สเตกี้กันนะอะไรเงี้ยเต้นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปออกอีเวนต์เขาเป็นคนที่ take care คนรอบข้างดีมากๆ ทุกคนที่ไปร่วมอีเวนต์กับเขาจะสัมผัสได้ แล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่เขาอยากจะแสดงความรู้สึกที่แบบเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือใช่ไหมคะเขาก็แบบโอเคช่วยเหลือเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรม CSR เป็นอีเวนต์เราก็เลยไปร่วมจอยรู้สึกประทับใจมากๆ ใช่
อย่าง
อยาก
ได้คุยกันเรื่องอย่างแบมแบมก็แบบอ่ะ
อ๋อลืมคุยเลยอ่ะ
เขาก็เพื่อนกัน
ใช่ แต่แบมแบมน่ารักมาก ฝากเชียร์ด้วยนะคะคอนเสิร์ต
อ่าจะไปดูไหมครับจะไปดูไหม
โอ้วันนี้ไม่น่าทันแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าเชียร์อยู่นะคะ รอติดตาม
อ่า
ใช่ น่ารักมาก
คือตอนนี้หลายๆคนก็อิจฉาออนว่าแบบเราได้ทำ
เออ
Content กับคนดังๆทั้งนั้นเลยลิซ่า
เออ ความฮอตอืม
ๆอิจฉาตัวเองด้วย
ทั้งลิซ่าทั้งแจ็คสันหวัง
คือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นเรารู้สึกแบบว่าเกินฝันมาก เรารู้สึกดีใจมากๆที่หลาย ๆ คนดู Content เรา แล้วก็พูดตามคำว่า thank you คือเจกีอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะลิซ่า วันนี้ออกเพลงใหม่นะคะเอสกับMaroon 5
อ่า
ดู MV ยังคะ
เชียร์เลยโปรโมทเลยโปรโมทให้ลิซ่า
ยากต้องดูค่ะต้องดูเท่มากเลยค่ะลิซ่ารับบทบาทใหม่
เออ
บูเวอร์ต้องไปดูนะคะเท่มาก
แล้วเราก็ติดตาม
เป็นวิดีโอที่นานมากค่ะเพราะว่าดูไม่จบ
ดูไปเรื่อย
ต่อไปมันจะกลายเป็นศิลปินดังๆเวลามาบ้านเราอาจจะต้องมาขอทำ Content กับคุณออนอะไรอย่างเงี้ย
โหก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็คือเขาก็คงเห็นแบบของแปลกอะไรอย่างนี้ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะดีใจมาก
เออ อืม
แต่คุณนี้คุณออนก็คือดังจากที่ต่างประเทศด้วยอยู่แล้วนะ
ออนรู้สึก
เออ
คะแบบ
หลายคนรู้จักหลายคน
ความ ความฮอตของ
เจ้า
รู้จัก
เราอ่ะ
อะไรเงี้ย
ก็เวลาไปต่างประเทศเขาก็แบบอ้าวกระเตกี้ I like you อะไรอย่างเงี้ยแบบไปอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยล่าสุดที่ไปทำ Content ให้เขาอะไรเงี้ยค่ะก็ มีคนจอดรถเลยกลางถนนแล้วก็แบบอ้าว I like you อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โห ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแบบแฟนคลับอเมริกาหลายๆคนก็จะแบบให้เกียรติด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า
จริงๆเราคิดว่าแบบอะไรที่หลายคนแบบเขาเอ็นดูเราเนาะเขาอยากมาทำ
เออชอบเรา
Content กับเราชอบชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอะไม่ค่อยรู้เราไม่ค่อยรู้ตัวว่าแบบมันเขาชอบอะไรในเราแต่ว่าเคยอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าแบบดูแล้วมัน
อ่า
happy
อ่า
แล้วก็คนที่เคยมา collab กับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าดูแล้วแบบสิ่งที่เขาเครียดมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็หายไปเนื่องจากว่าเขาก็แบบมาดู Content เราแล้วก็เหมือนบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหายเครียดไปเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าฮะ อ่า ที่จริงเวลาทำ Content เรากำหนดคอนเซ็ปต์ไหมว่าจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้หรือมันมาตามแต่
คือส่วนมากอะไม่มีสคริปต์
ไม่อ่า
คือส่วนมากเป็นแบบอย่างนั้นเลยคือตัวตนจริงๆเราแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ทำ Content แบบนี้ happy มากเพราะทุกครั้งอะคือกลั้นขำสุดๆถ่ายเสร็จทุกขำลั่นเลยค่ะ ทุกครั้งเลย
คือเราต้องกั้นทำตัวเอง
กันค่ะ
เออ
เป็นบทบาทที่คิดมาใหม่ล่าสุดตอนนั้นเลย
อ่า
ใช
เรียก่ว่าคลิปคือ real หมดเลยใช่ไหมคะ
เกือบจะทุกคลิป real เลยค่ะแต่ว่าคลิปไหนที่มีลูกค้าก็จะเอา concept มา mix ให้ความเป็น real ของเราเข้าไปนิดนึงใช่
เสียงที่เราพูดอ่ะคีย์ที่มันสูงเนี้ยอันนี้คือเรา create เองไหมหรือว่ามันมายังไงเอ่ย
นึกก่อนแต่ว่า
กลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วไง
ใช่คือตอนแรกเราไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะแต่เราอะเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนไงคะ
อ่า
การ์ตูนก็เสียงสูงบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยกลายเป็นทุกคนก็เลยจำได้
ความฝันสูงสุดก็อยากแสดงอะไรอย่างงี้นะ
เออ
แสดงเป็นแบบเดี๋ยวแสดงที่บ้านกับคุณน้อยก็ได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เนาะ
อ่า
แต่งตัว
เออ
มีความสุขง่ายๆค่ะทุกคนสบายมากทุกคนลองแบบมี character ตัวเองส่องกระจกตอนเช้าพูดว่าตัวเองสวยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คนบ้านะคะไม่ใช่
อ่า อ่า
แต่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน
ครับ
เป็นคนที่ให้ positive energy ให้กับตัวเอง
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนทำตื่นเช้ามาทำสวมบทบาทกันหมดเลย
ไหนลองสิคะ
ก็
Character นี้คือออนจะใช้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะหมายว่าเราก็จะคง
ใครตลอด
character นี้แหละ
เรื่องนี้แหละ
Character หลักๆ คือเราที่เรา enjoy กับทุกอย่าง
อืม
เรามีความสุขง่ายๆ ตามสไตล์เราแค่เราเห็นของเล่นอันใหม่แล้วก็ happy แล้วลาบูบูตัวใหม่มาแล้วก็ happy แล้วแล้วเราก็ mix สถานการณ์ไปอะไรไป เราไม่ได้อยากจะคิดว่ามันเป็นแบบโอ้ต้องมาแบบมีบทบาทอะไรเยอะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ปังขนาดไหนเอ่ยงาน พอคนรู้จักคนแบบว่า งานเข้าเยอะไหมออน
เรื่อยๆ
จะ spoil โปรเจกต์ไหมคะเมื่อกี้บอกเป็นโปรเจกต์
อ่า
อุ๊ยยังบอกไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอน process
เอ๊ะ
เป็น
ตื่นเต้น
เป็นเพลงหรือเปล่า
เป็นโปรเจกต์ลับ
ตอนนี้อยู่ใน process รับอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
จะเป็น
เป็นเพลงใหม่
ตื่น
เพลงเป็นอะไร
โอ้เพลงตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอมีอารมณ์มี feel ก่อน
อ่า แสดงว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่งานเพลง
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ #billionaire ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีกนานไหมคะระยะเวลาปีนี้ไหมปีนี้น่าจะได้เห็น
เออ ต้องปีนี้ต้องได้เห็นสิ
เอ
อ่า
อนี่ก็คงจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใช้เวลาในการทำ
คุณแสดงว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
เอ๊ะไม่
collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
โปรเจกต์ใหญ่ collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
อ่า
ซึ่งอะไรหลาย ๆ อย่างยังไม่เรียบร้อย
หรือว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูด
อุ้ยไม่หรอกค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะคะ
เออ
หรือว่าจะเป็นคน
ได้
ไหนพี่ลองเล่นกับหนูอันหนึ่ง
อ่
อ่
สอง
า
า
อันนี้พร้อมเล่นตลอดเวลา
คืออ่า
นี่ไง
เลย
ออกมา
ก็ใช่เล่นตลอดเวลามันทุกอย่างมันสด
อ่า เออ
หรือจะเป็นแบบว่า คนดังๆมา collab กับเราหรือเปล่า
ก็
แบบเห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลยอะไรแบบนี้ปะ
โหก็อยากจะ collab เยอะ ๆ เลยค่ะ
มีใครในใจไหมคะที่เราแบบอยาก collab ด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออยาก
อยาก collab กับ Paris Hilton อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผลิตได้ไหม
ได้
ไอดอลนะ
เออ
ความเลิศเนาะนางเลิศอ่ะ
อ่า
เออ
ฝั่งอเมริกาเลิศทุกคนเลยอ่ะ
เออ
ใครลงไคลี่อย่างนี้เนาะ
อ่า
ได้ไหม
เออ
ความฮอตของเราที่คุณสามีว่าไงบ้างคะ
โหเขาก็ตอนแรกๆเขาคงงงแต่เก็บไว้ในใจ หลังๆเขาก็ happy ค่ะใช่ก็
อ่า
happy แล้วก็ support เขาเป็นสาย support everything
อืม
เขาน่าจะปลื้มมากนะคะ
ไม่ต้องถาม
คุณ
เออคุณสามีเนี่ยเออน่าจะปลื้มไปเนี่ยฮอต
ภรรยา ฮอตไงคุณภรรยาแบบว่าปัง
ต้องถามเขา
ฮอตกว่าคุณสามีอีกตอนเนี้ย
โอ้ ด็อกเตอร์
เออ
เอา
จริงๆ
เขามาเล่นใน Content เนี้ยเขาเป็นไงบ้างคะด็อกเตอร์ของเรา
เขาก็แข็งๆนะถ้าเราสังเกตเขาก็จะแบบว่า
เออ เออ
คือต้องทำไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็สนุกเขาก็สนุกเหมือนทำงานมาเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเคสเยอะค่ะแบบเยอะเขาก็แบบมาแบบผ่อนคลายกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็คือแบบชิลมาก
เออ อ่า อ่า
ก็คืออย่างวันเนี้ยทุกวันศุกร์เราก็จะมีไปนู่นไปนี่
อ่า
ไปดูหนังแค่เนี้ยแล้วก็ใส่เสื้อยืดกางเกงตัวเดิมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวเดิมเราชอบสบายๆผ้านิ่มๆอ่ะเนาะ
อ่า
ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เหมือนใน Content ขนาดนั้นเราก็ chill
อ่า
I love ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
จริง
ขอถามเรื่อง character เราหน่อยเราจะจดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะเพราะออนทำได้อยู่คนเดียวจริงนะแบบเป๊ะๆแบบ
เออ
เห็นไหมล่ะพี่ก็พูดแล้วว่าทำได้อยู่คนเดียว
เออต้องลิขสิทธิ์เลยไหมจดลิขสิทธิ์เลยไหม
เนี่ย
โอ้คง มันต้องจดเหรอคะ
อ่ะ คือมีคนก๊อปไง
อ๋อ
ก๊อป content
วิคนก็ทำเยอะนะคะ
แต่เขาทำไม่เหมือนแน่ๆ
ก็ดีใจค่ะดีใจใช่คนทำเยอะก็ดีใจรู้สึกว่าเขาก็เสพอินแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจไม่รู้สึกว่าเขามาแบบก๊อปอะไรรู้สึกว่า
แต่ว่าไม่ห่วงทำได้ก๊อป
นะครับ
ทำไปเลย
ได้
happy ทำอะไรทำ
อ่า แต่มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะ
จริงเรื่องพวกเนี้ย
คือแต่ว่าเราอะ
เออ
hap เราจุดยืนของเรามันชัดอยู่แล้วที่ว่าเราทำอะไรที่แบบเรามีความสุขเราก็อยากให้คนอื่นทำอะไรที่เขามีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือทุกวันนี้โลกภายนอกมันเครียดเยอะมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนแบบ happy แบบง่ายๆสมมติออนอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรเนาะก็คือแบบว่าอ้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆแค่เสียงสูงขึ้นมาปุ๊บ happy เลย
เออ
ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเครียดเลยค่ะแบบวิเดียวก็เครียดไม่ได้นะคะ ปัญหามีให้แก้
อ่าโอเค
เจอมั้งไหมปัญหาที่ต้องแก้
เออ
เจอ
เออเหรอเอาเวลาเจอปัญหาหนักๆจัดการมันยังไงอ่ะ
โอ้ยถูกปะ
ออนมีเรื่องเครียดด้วยใช่ไหมออนมีเรื่องเครียด
เออ
มีค่ะ นิดหน่อยคือเราจะแบบเครียดแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็หายเครียด
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนก้าวข้ามได้ง่าย
เป็นคนที่แบบ คือเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าคือเราจะรู้ตัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามี negative energy เนี่ยก็คือเราต้องแก้แล้วต้องปรับละอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับตัวใหม่คุยกับตัวเองหรือสวดมนต์ ค่ะ
เนี่ยพอ ที่บริการอะค่ะเขาเราออกจากออนไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าชื่อนี้ต้องอยู่กับออนตลอด
โอ้ชื่อนี้ก็คือจริงๆคำว่าคาเจกี้อ่ะคือแบบ ตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบชื่อคาเจกี้หลังๆก็คือมีคาเจกี้ one คาเจกี้ two คาเจกี้ three ก็คือมีคาเจกี้เยอะมากเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาเราไปต่างประเทศหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียกคาเจกี้คาเจกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแล้วแต่ feel เราอีกแล้ว
อ่า
บางทีเราก็แบบอ่ะคุณอนันต์พอลีอะไรอย่างเงี้ยแต่งชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ joy ๆสนุกสนุก
โอเคขอบคุณค่ะ